สวัสดีครับวันนี้ผมมีน้ำพริกมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนั่นก็คือน้ำพริกสี่พี่น้องนั่นเอง นะโดยน้ำพริกสี่พี่น้องเนี่ยผมเพิ่งได้รับของมาเมื่อเช้านี้เองนะผมก็เลยกะว่าจะลอง ทำกับข้าวมาแล้วก็มากินกับน้ำพริกดูนะครับ
Hooked on you, baby, you're golden. Time moves, I never noticed. Just can't get enough. Got me wonderstruck.
โดยน้ำพริกสี่พี่น้องเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันห้ารสชาตินะฮะรสชาติแรกก็เป็นน้ำพริกปลาแซลมอนอ่าอันที่สองเป็นน้ำพริกสลิดฟูพริกขิง อันที่สามจะเป็นน้ำพริกปลากระพงย่างนะครับอีกสองตัวผมไม่ได้สั่งมาก็เป็นน้ำพริกปลาร้าฟูกับน้ำพริกปลาร้าจ่อบองซึ่งผมไม่กินปลาร้าอ่า <laughs> ก็เลยสั่งมาแค่สามตัวนะครับ ทีนี้โดยตัวน้ำพริกเองแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ใส่ผงชูรส ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียสามารถอยู่ได้นานถึงหกเดือนอ่าแต่ว่าเขามีวงเล็บนิดนึงนะครับว่าสำหรับน้ำพริกปลาร้าแจ่วบองซึ่งมันมันเป็นน้ำพริกเปียกครับเขา สามารถอยู่ได้เพียงแค่สองเดือนในตู้เย็นนะครับทีนี้สำหรับสาย healthy เขาบอกว่าต้องทานตัวนี้เลยตัวน้ำพริกของเขานะครับเนื่องจากของเขาเนี่ยใช้น้ำปลาที่เป็นโซเดียมต่ำน้ำน้ำปลาโซเดียมต่ำเนี่ยก็จะทำให้เราไม่บวมน้ำนะไม่ทำให้ คนที่เป็นโรคไตเนี่ยไตจะทำงานหนักเกินไปนะครับ วัตถุดิบตัวต่อไปครับก็คือเขาใช้น้ำมันมะกอกเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำพริกตัวนี้ครับเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นไขมันดีนะครับที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเรานะฮะอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้มาเป็นส่วนผสมก็คือเกลือฮิมาลายันเกลือฮิมาลายันเนี่ยถ้าเราไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็จะเห็นตรง shelf ที่ขายเกลือเนี่ยมีเกลือหลากหลายประเภทเลยเกลือตัวนี้จะเป็นเกลือสีชมพูครับที่อยู่ใน shelf บนๆมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเข้ามาใช้ในน้ำพริกตัวนี้ด้วยและทีนี้เกลือฮิมาลายันมีไว้ทำไม คือเกลือตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยรักษาระบบรักษาสมดุลของเหลวในร่างกายเรานะครับแล้วก็ช่วยปรับสมดุลค่ากรดด่างในร่างกายเราให้สมดุลกันนะครับ ทีนี้นะครับน้ำพริกตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีการทอดเขาใช้วิธีการอบลมร้อนเพื่อรีดเอาน้ำมันออกไปก็จะทำให้เวลาเราทานเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับน้ำมันที่มันมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ชิมน้ำพริกทั้งสามตัวนี้ว่ารสชาติเป็นยังไง ไปกินด้วยกันครับ ครับนี่น้ำพริกนะครับเดี๋ยวเราจะแกะกินกันเดี๋ยวนี้เลยนะ โดยด้านในเนี่ยเขาก็ซีลมาเป็นอย่างดีนะครับใช้วิธีเปิดแบบการเปิดกระป๋องนะครับ แกะแล้วน้ำพริกที่เราจะแกะคือปลาแซลมอนน้ำพริกปลาแซลมอน แกะไม่ออก นี่ น่ากินมากน่ากินมาก เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับว่า น้ำพริกปลาแซลมอนรสชาติเป็นไง หอมกลิ่นปลาแซลมอนครับ สุดยอด มีความเป็นกลิ่นปลาแซลมอน หอมแล้วก็กรอบมาก ไม่มีความหืนน้ำมัน ความเผ็ด ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่จึงรู้สึกว่ามันเผ็ดไปนิดนึงแต่ก็โอเคครับรับได้ อร่อยครับ ตักกินกับข้าวเลย นี่แล้ววันนี้เรามี ปลาแซลมอนจริงๆมาด้วย นี่กินกับน้ำพริกปลาแซลมอนกับข้าวร้อนๆ อืมอร่อยอร่อยอร่อย เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก น้ำพริกปลาสลิดฟูพริกขิง อืม หอมครับ นี่หน้าตาเป็นงี้ ลองชิมเหมือนเดิม กินน้ำพริกเปล่าๆนี่แหละ อืม เป็นรสชาติที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อยได้กินปลาสลิดเท่าไหร่ ทีนี้เดี๋ยวลองมาเทียบกับปลาสลิดจริงๆ ปลาสลิดจริงนะครับ อืม คือปลาสลิดตัวเนี้ยผมทอดเอง น้ำมันมันเยอะอะ แต่ก็รสชาติรสชาติใกล้เคียงกันนะเพราะว่า เอ่อมันได้กลิ่นของปลาสลิดแต่ว่าอันเนี้ยมันมีกลิ่นของเอ่อ พริกขิงพริกขิงนะ แต่ว่าอันเนี้ย มีกลิ่นน้ำมันอะ ไม่กินละ <laughs> ก็เดี๋ยวลองเอาน้ำพริกปลาสลิดมากินกับปลาแซลมอนเนาะ ลองดูลองดู อ่าลองกินคู่กับปลาแซลมอนครับ อืม เอาจริง น้ำพริกปลาสลิดพริกขิงเนี่ย กินกับปลาแซลมอนอร่อยมากเพราะว่ามันมีกลิ่น กลิ่นพริกขิงอ่ะ อร่อยได้รสชาติไปอีกแบบครับ มาลองตัวนี้กัน ปลากระพงย่างอันนี้ไม่เคยกิน ไม่เคยได้ไม่เคยได้เห็นน้ำพริกปลากระพงย่างมาก่อนเป็นไง เปิดมาหน้าตาดูคล้ายหมูหยองนะ หน้าตาดูคล้ายหมูหยอง สัมผัสจะค่อนข้างคล้ายๆหมูหยองอ่ะ อืมอร่อยนะ แต่ บอกรสชาติไม่ถูก เหมือนคล้ายๆน้ำพริกปลาแห้ง นะครับแต่ว่าไม่รู้สึกหรอกว่าเป็นปลากระพงแต่ก็อร่อยดีอร่อยดี ผมว่าตัวเนี้ย กินกับข้าวเปล่าๆอ่ะก็อร่อยละ เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดครับ คิดไม่ผิดคิดไม่ผิดที่สั่งมากิน มันช่วยเราได้ในช่วงที่จะต้อง ล็อกดาวน์อย่างนี้นะครับ ก็จะไม่เปลืองค่าการสั่ง Delivery ไม่เปลืองค่าการสั่งออนไลน์จาก จาก ไรเดอร์ต่างๆนะครับก็ช่วย save เราไปได้ กระปุกละแปดสิบห้าบาทนะฮะ แต่ว่า น้ำพริกปลาร้าแจ่วบองจะราคาหนึ่งร้อยห้าบาทราคาสูงขึ้นนิดนึงนะแต่ว่ากระป๋องของเขาก็ใหญ่กว่า ทีนี้ครับ สามารถติดต่อได้ทางไหน ในฉลากเนี่ยเขามีบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือติดต่อได้ทาง ไลน์ at on my way นะครับกับ Facebook แล้วก็ Instagram ก็คือ on my way underscore healthy นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ที่อยู่ไว้ข้างล่างนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อกันไปดู ช่วยอุตสาหกรรมอาหารไทยด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยมัวแต่ไปทอดปลามัวแต่มารีวิวน้ำพริกเนี่ย ขอตัวไปกินก่อนครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย